ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับเพื่อนโสดโปรดจีบนะคะ
เย
EP
้
23 แล้ว คือวันนี้จะบอกว่าเป็นวัน reunion แก๊งเซนโยแล้วคือแบบคนเยอะมาก ได้เจอเพื่อนได้ถ่ายเพื่อนสักที
จริงทุกคนเหมือนเดิม
โอเค จะมาเข้า part แรกนะคะ get to know ตอนนี้เราอยู่กับใครคะชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนันนิชาค่ะ
คนนี้คือดิวมาข้ามปีนะทุกคนกว่าจะได้เจอกัน และตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุจะ 25 แล้วค่ะ
เฮ้ยแล้วทำอะไรทำงานอะไรหรืออยู่ที่ไหน
ทำงานเป็น Senior Consultant อยู่ที่เอเจนซี่ PR Public Relation แห่งหนึ่งที่ทำให้พวกแบบแบรนด์ Beauty FMCG อย่างนี้ค่ะ ทำอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
เออ เออ จะถามพอดีจริง ๆ อยู่สิงคโปร์หรือไทยมากกว่าช่วงนี้
อยู่ปีเนี้ยอยู่ไทยปกติคือจ้างที่ถูกจ้างที่สิงคโปร์แต่ว่าช่วงนี้งานที่ไทยมีเยอะก็เลยบินมาบ่อยใช
บินมาไทยบ้าง เอ่อเลิศเวอร์
ค่ะ ใช่แต่ว่าแบบก็คิดว่า plan ว่าจะกลับมาไทยเร็วๆนี้ฉะนั้น <laughs> ขายตัวเอง
ฉะนั้น ตรง target ตรง
ฉะนั้น
target อยู่ไทยอยู่ไทยเดี๋ยวอยู่ไทย
ใช่ค่ะก็ตรง target อยู่ค่ะ
ได้ อ่ะงั้น part ที่สอง go deeper จะถามว่าโสดมานานแค่ไหนแล้ว
ถ้าแบบโสดไม่มีแฟนปกติไม่เคยมีแฟนแบบเป็นแบบจริงๆจังๆแต่เคยมี
คือจริงๆก็คือไม่เคยมีแฟนเลย
ใช่ไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ
อ่าทั้งชีวิต
ใช่
ก็คือโสดมา 24 ปีเศษๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> น่าสนใจ อ่ะแต่คนคุยก็คือมีบ้างประปราย
โอ๊ยก็มีบ้างมีเข้ามาบ้างค่ะ
<laughs> เอ อ แล้วจริงๆแล้วสเปคเป็นยังไง ชอบคนแบบไหนถ้าเกิดแบบภายนอกก่อนก็ได้แบบหน้าตรงหน้าตา
สเปก คือเราเป็นคนที่สเปกแบบค่อนข้างสูง
อ่า
มากก็เลยแบบปกติเวลาที่ดูสเปกตัวเองหลักๆอะค่ะก็ต้องแบบผ่านแบบ criteria แรกๆก่อนอย่างเช่นเราก็ต้องดูว่าแบบ education background แบบเหมือนกับแบบ
อ่า
family background คือเรารู้สึกว่ามันก็ต้องมีความตรงกัน
ใช่ใช่ใช่
นิดนึงอะไรเงี้ย
พี่ว่าจริงๆเรื่องนี้สำคัญแต่คนอะแค่ไม่ได้ทำเป็น
ใช่
stage แรกแต่พอแบบเออจริงๆมันถูกต้องเว้ย
ใช่ ก็คือเป็น stage แรกเลยแบบ เราเวลาที่แบบมีคนเข้ามาเราก็จะดูแบบว่าดู educational ดูแบบดู background ดูอาชีพดูแบบการงานเขาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มี
อ่า
visual มาด้วยนิดนึงคือถ้าสูงกว่าเรานิดนึงได้ก็จะแบบดีมากเราสูง163
แต่ก็คือไม่มีตายตัวแค่ต้องแบบมีในระดับหนึ่งเออ
ค่ะ ใช่ก็คือแบบถ้าสูงกว่าเราหน่อยอะไรเงี้ยก็ดีใช่
อ่า แล้วสมมติถ้าแบบหน้าตาอะไรเงี้ยมี ref ไหมแบบดา
ชอบ
ราเกาหลีเดี๋ยวแปะให้
ชอบแบบ ชอบดาราเกาหลีแบบว่า
คนไหนชื่ออะไรเดี๋ยวฉันแปะรูปให้เลย
ที่ตอนนี้ชอบอยู่ก็ฮังมินฮยอนแล้วก็อันโวฮยอนค่ะ
อ่ะส่งมาเองแล้วเริ่มสะกดชื่อยากแล้วเริ่มสะกดชื่อ
ใช่
ส่งมาอ่ะเดี๋ยวแปะให้นะคะ
แบบชอบคนขาวๆหล่อๆตี๋ๆใช
ชอบตีตีอ่าโอ่เค
ค่ะ
เก่งที่สุด
อืม
แล้วแบบ
<laughs> เขินอะโอเค
แล้วแบบมี green flag ไหม green flag red flag อะไรก็ได้ก่อน
ชอบแบบเพราะว่าเราค่อนข้างเป็นคนพูดเยอะ
อ่า
ฉะนั้นเราจะชอบคนที่ฟังเราแล้วก็แบบ introvert มากกว่าอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่า
แบบ good listener อ่าแล้วตัวพลอยเป็น introvert หรือ extrovert
เป็น introvert คือหลายๆคนจะคิดว่าเราเป็น extrovert แต่ความจริง
เหมือนกัน เหมือนกัน
เราเป็น in คือเราชอบอยู่บ้านชอบแบบชอบดูซีรีส์ชอบพักผ่อนเวลาทำงานเสร็จก็นอนทั้งวันอะไรประมาณนั้นไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นมากค่ะ
อืม อ่า แต่แบบก็ชอบคนที่ extrovert ไม่ชอบคน introvert
ชอบคนที่ introvert ที่เป็นผู้ฟังมากกว่า
ที่เป็นผู้ฟัง โอเค
ใช
แล้วสมมติถ้า
่
red flag มีนิสัยหรือแบบสิ่งใดที่ไม่ชอบไหม
ถ้า
แบบถ้ามีแบบนี้แบบ no
อืม ก็ถ้าสมมุติว่าแบบไปเที่ยวบ่อยอะไรเงี้ยหรือว่ามีเพื่อนโดยเฉพาะแบบเพื่อนผู้หญิงเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยแบบแอบรู้สึกอันตรายกับเราไปนิดนึง
อ่า อ่ารู้สึกไม่ปลอดภัย
เออไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยมากกว่า
ก็คือชอบ good boy ไม่ชอบ bad boy ป่ะ
อืม ใช่แล้วก็มีแบบมีไม่อยากให้แบบว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
bare minimum แหละแต่ก็เหมือนกับว่าให้เกียรติเรา
อ่าเออใช่
respect เรา
อ่า โอเค
เราก็แบบไม่นอกใจหรืออะไรพวกเนี้ยใช่
อ่าซึ่งนั้นก็คือสิ่งที่ควรเป็นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วตัวพลอยเองมีแบบข้อดีข้อเสียอะไรไหมที่แบบ
โอ้โห ข้อ
ข้อดีคือเป็นร้านเอาใหม่เป็นร้าน
ข้อโอ้โหข้อดี
นับไม่ถ้วน
ข้อดีก็เป็นคนเข้าใจง่ายแบบเหมือนกับว่าเวลาเราแบบ คุยกับใครไม่กับเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามแบบว่าคิดในฝั่งเขาเหมือนกัน
อ่า เออเป็นคนแบบมี empathy ใด
เราก็ใช่มี empathy แล้วก็ ค่อนข้าง supportive แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนชิลๆไม่รู้สึกว่าแบบเราต้อง
ๆอืม
force อะไรใน
อ่า
relationship อะไรเงี้ย
ไม่งี่เง่าแน่นอน feel นั้นไม่แน่ยังไม่เคยยังไม่เคย
น่าจะนะไม่รู้ ยังไม่เคยเลย
มาลองเป็นคนแรก
ไม่แน่ <laughs> ยังไม่เคยเลยไม่แน่ใจเลยค่ะ
มาลองเป็นแฟนคนแรกของพลอยเออแต่ว่าแต่ฮิมรู้สึกว่าพลอยไม่งี่เง่าพลอยดูเป็นคนแบบมี logic
ใช่แล้วก็
อ่า
ข้อเสียคือเราเป็นพวกชอบดองแชทอะ
อ่าไม่ค่อย
ใช่คือพยายามตอบนะแบบถ้ามีแบบเราก็จะพยายามตอบแต่ว่า pace อาจจะแบบไม่ได้เร็วมากเราก็รู้สึกว่าตัวเองมีโลกส่วนตัวสูงเพราะจากแบบประสบการณ์ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าบางครั้งถ้าคนที่เราเข้ามาเขา
อ่า อืม
rush กับเรามากเกินไปเราจะหยุดเลย
อ่า
แบบว่าใช่ต้อง
ต้องให้ space แบบต้องมี space ของตัวเองด้วย
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเข้ามารู้สึกแบบเหมือนเราไม่ชอบให้เขาแบบว่าเอ้ยรู้จักกัน2 อาทิตย์แล้วก็แบบอยากต่อแบบเป็น step ต่อไปเลยอะไรเงี้ย
เออ เออต้องแบบอ่ะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออก็แบบว่าถ้าแบบอดทนอะไรเงี้ยก็จะดีมาก
เออจริงๆไม่ใช่คนพี่ว่าไม่ใช่ข้อเสียเป็น feel แบบเป็นไลฟ์สไตล์แบบเป็นสไตล์ของการเดทของพลอยมากกว่าที่แบบอาจจะไม่ตรงกับบาง่คนอะไรอย่างงี้เออ
ใช ใช่ประมาณนั้น
อ่ะ งั้นเราจะไป part ต่อไปเลยไหมที่เราต้องเบิกตัวช่วยใครจะมาขายพลอยบ้างต่อไปนะคะ
ได้ค่ะ มาขายเราเร็วทุกคน
part 3นะคะ
มาขายเราเร็วมาขาย
one minute hard sell
มา
เรา
ใครจะมาขายพลอยบ้าง
ฉันพร้อม
ตั้งเวลา1 นาทีก่อนนะคะ
เข้าอีกฝั่ง ไม่ มันต้องมานั่งมานั่งมานั่ง หรือคาเถิบคาเถิบเข้าไป
นี่มันตอนอัปเดตแล้วเป็นอย่างนี้เหรอนี่คือ timer จริงปะ
ว้า
นี่คือขายพลอยเหรอ
ขายพลอย1 นาทีช่วยกันพูดให้เร็วที่สุดนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วนะ
อะขายเร็ว
เฮ้ยโอเคพลอยเอาจริงเรียนเก่งเกือบที่สุดในห้องแล้วพลอยฉลาดมากเป็นเด็กทุนไปเรียนที่สิงคโปร์ก็คือแบบเป็นความหวังของประเทศชาติคนต่อไปคนต่อไป
แรงว่ะ แรงว่ะ
พลอยแบบนิสัยดีมากไม่เคยทะเลาะกับใครเลยพลอยแบบว่าเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยทุกคนทุกเหตุการณ์
จูนมา
พลอยเป็นคนตลกมากโตแล้วก็ยังตลกแต่ว่าพลอยเป็นคนใจดีแบบว่า ทำให้ผ่านการเรียนไปได้
ชอบดู ล้อเล่นล้อเล่น
แบบ
รักนะจูนขอบคุณ
พลอยครอบครัวน่ารักมากพี่มีน้องกี่คนนะสองคนซึ่งน้องก็หล่อด้วยแล้วก็น่ารักมากๆเลย
สอง น้องมีแฟนแล้ว
เอาเหรอ
ตายละพลอย
นี่เพราะเหลือพี่สาวพี่สาวต้องออกแล้ว
อ่ะค่ะ
เออตอนนี้เหลือพี่สาวนะฝากพี่สาวด้วยนะคะ
ดีกรีดีขนาดนี้คุณรออะไร
เอาจริงแบบหน้าที่การงานก็ดีรู้สึกว่าพลอยเป็นคนที่ชีวิตมีความมั่นคงนิดนึงคือนางแบบเอาตัวรอดแน่ๆ
เราเอาตัวรอดได้
ไม่ต้องให้แบบคนมาเลี้ยงอ่ะเออแล้วก็แบบเป็นคนฉลาดมากๆมันขายตัวเองแล้วมันขายตัวเองแล้ว
ใช่ เรา ซื้อบ้านซื้อรถได้แต่เรา
<laughs> อีก9 วิใครจะขายไหมใครจะขายไหมพลอยเป็นคนน่ารัก
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
รู้สึกว่าเข้ากับคนง่ายพูดง่ายใดๆ
คนนี้รู้จักกันมั้งแต่
ตั้งแต่ประถม
ไป รถไฟฟ้าด้วยกัน
ใช่คือตอนกลับว่ารถไฟฟ้าคือแบบว่า คือคุยกันแล้วแบบ friendly มากแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
ช่วยเหลือช่วยสอนการบ้านตอนอยู่บน
เออ
BTS
โอเคจบไปแล้ว
จริงเหรอจำไม่ได้โอเค
เริ่มแปลกๆแต่หมดไปแล้ว1 นาทีพอคิดว่ายังไง effective ไหมอะไรแค่ไหนหรือมีอะไรที่แบบเพิ่มเติมบ้าง
คือ รู้สึกดีใจที่เพื่อนๆแบบว่าพูดถึงเราได้น่ารักขนาดนี้ค่ะ
จริง
ใช่ก็ดีใจที่คบกันมาตั้งแบบจะ10 ปีแล้วไหมเรายังมาขายเราได้แบบนี้แล้วก็หลายๆอย่างที่เราจำไม่ได้ก็ยังจำได้
เออ จริงอันนี้คือเพื่อนเซนโยทุกคนตั้งแต่แบบประถมมัธยมใดๆเอออะไรคิดว่าแบบมีอะไรที่ตัวเองอยากเสริมไหมหรือแบบอะไรที่แบบ
ใช่มัธยมใช่ ค่ะ อยากขายตัวเองเพิ่มไหมเงี้ยเหรอ
ขายตัวเองเพราะเออเหมือนเพื่อนคิดไม่ทันไง1 นาทีมันก็กดดันแต่แบบพออาจจะแบบ self aware นิดนึงว่ามีอะไรที่แบบคนต้องรู้
ใช่ ก็
อ่ะเอาจริงข้อดีข้อแรกคือนางเป็นคนสวยน่ารักเธอเพื่อนเราแบบ Asian look น่ารักมากแล้วก็แบบแต่งตัวก็เป็นมีรสนิยมอ่ะ
โอ้ยขอบคุณ
ขายประมาณ25 นาทีเราเลย เออนั่นแหละ
โอเค
มีอะไรอยากขายตัวเอง
ก็หลายๆคนก็อาจจะแบบ เอ๊ะ ทำไมคนนี้ถึงแบบ โอเคแบบ I feel like there's nothing wrong for being single แบบ
ใช่มันคือความจริงเว้ย
for แบบ 25 years คือรู้สึกว่าม
มันคือความจริงเว้ยั
นไม่ใช่แต่ว่าแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่กรองคนมาเยอะอะแล
อืมอืม้
วเราเป็นคนที่เอ้ยถ้าเขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีกว่าที่เราชีวิตเป็นอยู่แล้วอะเราไม่เลย
เป็นอยู่แล้วเออ จริงฮิมเคยได้ยินคำนี้เหมือนกัน
อืม เรา
There's really nothing wrong เว้ยแล้วฮิมก็รู้สึกว่าการที่แบบอย่างเงี้ยไม่เสียเวลานึกออกปะ
ใช
เราจะแบบเราจะอ่ยู่กับคนที่ไม่ใช่นานๆทำไมพิมว่าแบบเราก็ฟิลเตอร์เยอะๆไปเลย
ใช่ ใช่เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างตลก
น่ารัก
มั้ง
พอจะ feel แบบนางเอกซีรีส์เกาหลีแบบโก๊ะๆนิดนึงมึนๆอ่ะ
อ๋อเราอีกลืมอีกหนึ่งเราอะติ่งเกาหลี <chuckles> อันนี้สำคัญ
เอ อ
เราแบบ criteria ที่ต้องรู้ใช่
สำคัญ ก็คือคนจะมาเดทพลอยต้องเป็นไอดอลเกาหลีไม่ใช่
คือ
<laughs> ไม่ติดไม่ติด
<laughs> เหมือนกับแค่เข้าใจว่าแบบให้
เออ
space เราในการติ่ง
ใช่ก็มี ความชอบ
เราไม่ได้ติ่งแบบวงใดวงหนึ่งหนักๆแต่เราติ่งแบบทั่วจักรวาลเราฟังเพลงเราต้องแบบมีเวลาแบบดูซีรีส์ดูมีเวลาของตัวเองก็ให้
เออ
space เราด้วย
จริงๆมันดีที่ว่าการเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ควรมี space ของตัวเองอยู่แล้วเว้ยเราไม่ต้องแบบอยู่กับแฟนหรือคนรักแบบ100%
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็หวังว่าจะมีเขินว่ะหวังว่าจะมีคนเข้ามาเติมเต็มเรานะ
น่ารักขนาดนี้เอาจริงพลอยโคตรดีพลอยโคตรดีใครได้ไปโชคดีชิบหาย <laughs> จริงๆน่ารักแล้วแบบ
โอ๊ย
ทั้งอัธยาศัยนิสัยการงานความมั่นคงทางชีวิตคือแบบคนนี้พร้อมเว้ย
ขอบคุณค่ะใช่เลย
อ่ะ งั้นเราจะเปิดวาร์ปเลยไหม
ได้เลย
ส่งซีวง CV ไปที่ไหนหรืออะไร
ก็
หรือเปิดไอจง IG
ถ้าก็ทักมาได้นะคะที่ IG @pppp LOYYYY23 ค่ะ
เดี๋ยวจะแปะให้ตรงนี้
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าอยากจริงจังกว่านี้ก็
ทักพิมพ์มาไหมถ้าเป็นเพื่อนพิมพ์เออถ้าเป็นเพื่อนพิมพ์ทักพิมพ์มาได้
ทักพิมพ์มาได้ใช
แต่ถ้าเกิ่ดแบบติดต่อพลอยทาง IG ก็ได้
ใช่ค่ะ แต่อาจจะตอบช้าหน่อยนะ
แต่เพื่อพลอยต้องอดทนทุกคน
ดาว
ของดีๆ มันก็ต้องได้มายาก <laughs> ขอบคุณรักมาก
แย่มากโอเค ขอบคุ ณ
โอเค บ๊ายบาย Thanks for watching.
บ๊ายบาย
Bye.